จะวิ่งหรือจะปั่นนะฮะสองอย่างนี้ไปด้วยกันได้แล้วดีทั้งคู่ครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันใน EP นี้ในคลิปนี้นะฮะวันนี้จะมาคุยกันในเรื่องมุมของคนชอบออกกำลังกายฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบปั่นแล้วสนใจอยากจะวิ่งหรือจะเป็นคนที่ชอบวิ่งแล้วสนใจหันมาปั่นจักรยานทั้งสองอย่างมีข้อดีอย่างไรที่ทำให้มันไปคู่กันได้แล้วส่งเสริมซึ่งกันและกันครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะพบกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกก็กด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้ในช่องทาง YouTube นะฮะและอย่าลืม Follow Podcast ที่อยู่ในทั้ง Spotify และก็ Apple Podcast ครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาต่างๆที่จะตามมาในหลังจากนี้ครับ กิจกรรมยอดฮิตของ Active Lifestyle คนที่ชอบออกกำลังกายยุคใหม่ฮะอยากจะสุขภาพดีก็มักจะเลือกที่จะวิ่งอะเนาะเพราะวิ่งเนี่ยถือเป็นการออกกำลังกายที่ทำได้ง่ายที่สุดใครๆก็ทำได้ใช้ต้นทุนในการเข้ามาร่วมน้อยมากมีรองเท้าคู่เดียวเราก็ออกวิ่งได้แล้วส่วนจักรยานนะฮะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนกลับไปสู่อิสรภาพแห่งวัยเด็กอีกหนึ่งครั้งความสนุกที่โลดแล่นอยู่บนสองล้อกยานคู่ใจที่ไปที่ต่างๆโต้ลมไปความเร็วสูงไปสนุกสนานได้เห็นเส้นทางต่างๆที่เปลี่ยนไปไปได้ไกลกว่าแค่แรงของเราจะพาเดินไปถึงมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้จักรยานกลายเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่หลายๆคนติดใจงอมแงมเลยฮะและนั่นเองที่ทำให้คนวิ่งเองพอได้มาสัมผัสกับจักรยานก็จะรู้สึกว่า มันก็สนุกดีนะส่วนคนที่ปั่นจักรยานพอหันไปวิ่งก็จะพบกับการออกกำลังกายที่เรียบง่ายและไม่ต้องง้อใครไม่ต้องง้อของไม่ต้องคิดเยอะมากฮะวันนี้จะมาคุยกันว่าข้อดี3อย่างครับผมของจักรยานกับวิ่งที่ไปด้วยกันแล้วมันจะทำให้คุณสนุกและมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นอันดับแรกฮะต้องคุยกันในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สิ่งที่ต้องอธิบายเป็นอันดับแรกก็คือกิจกรรมทั้ง2อย่างเนี่ยเป็น endurance sport เหมือนกันนะฮะเป็นกีฬาที่ใช้ความอดทนเป็นกีฬาที่ใช้ความทนทานใช้พลังงานในช่วงของแอโรบิกเหมือนกันทั้งคู่นะฮะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือวิ่งจะมีแรงกระแทกที่ตัวเราเนี่ย ส่งน้ำหนักลงไปที่พื้นแล้วกล้ามเนื้อขาต้องทำหน้าที่ในการหยุดตัวเราเพื่อจะถีบตัวส่งไปข้างหน้าต่ออีกหนึ่งครั้งนั่นทำให้งานของกล้ามเนื้อที่นักวิ่งใช้เนี่ยจะมีงานที่มากกว่านักปั่นจักรยานซึ่งจักรยานคือเครื่องมือคือกลไกคือฟันเฟืองที่ช่วยทดแรงที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ดีและมีประสิทธิภาพต่องานมากกว่าดังนั้นเนี่ยวิ่งฮะพูดก็พูดเลยนะฮะวิ่งเนี่ยใช้พลังงานกล้ามเนื้อใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสูงกว่าดังนั้นพบว่านักปั่นที่หันมาวิ่งเสริมนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถมีความแข็งแรงมีความทนทานของกล้ามเนื้อที่มากกว่าซึ่งมันจะแปล ให้เห็นผลเวลาที่เราต้องขี่หนักๆเวลาที่เราจะต้องขี่จักรยานขึ้นเขามีโปรหลายๆคนฮะพูดเลยว่าไปวิ่งบ้างช่วยให้ขึ้นเขาได้ดีขึ้นซึ่งมันสามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่อย่างหนึ่งเลยฮะที่ไม่ต้องอิงทฤษฎีอะไรมากง่ายๆถ้าเราวิ่ง1ชั่วโมงนะครับผมเราเผาผลาญพลังงานเราต้องใช้ความทนทานของกล้ามเนื้อมากกว่าจักรยานเยอะมากฮะพอเรามาขี่จักรยานที่มันช่วยทุ่นแรงเรามันก็เลยทำให้เราขี่ได้รู้สึกง่ายกว่าเดิมและสบายกว่าเดิมนั่นเองดังนั้นในเรื่องของความแข็งแรงที่เราจะได้จากการวิ่งรับรองว่าถ้านักปั่นหันไปวิ่งบ้างนะครับผมจะเป็นผลดีด้วยแน่ๆ ในอันดับต่อไปฮะก็จะเป็นเรื่องของผลดีที่นักวิ่งนี่แหละฮะหันมาปั่นจักรยานแล้วคุณจะได้อะไรหลายๆครั้งครับผมที่ซ้อมวิ่งซ้อมทำเซตในการวิ่งแล้วร่างกายก็จะเหน็ดเหนื่อยล้าบอบช้ำจากการทำงานหนักของการวิ่งโซนสูงๆเพสหนักๆฮะพอมาขี่จักรยานสิ่งที่คุณได้รับคืออะไรฮะคือความรู้สึกสบายผ่อนคลายมากขึ้นกล้ามเนื้อที่ทำการขยับตัวเวลาเราปั่นจักรยานแรง Impact หรือแรงกระแทกที่กล้ามเนื้อน้อยและต่ำนั่นเองฮะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้นการขี่จักรยานเบาๆ 1-2 ชั่วโมงนะครับผมที่ความเร็วน้อยๆโซนต่ำๆช่วยให้ร่างกายสามารถกำจัดสิ่งตกค้างในกล้ามเนื้อของเสียในกล้ามเนื้อกรดแลคติกต่างๆได้ดียิ่งขึ้นมันช่วยให้การฟื้นตัวทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าแค่เราจะนอนอยู่เฉยๆและพักผ่อนและอย่าลืมนะฮะ2อย่างอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันคือกีฬา endurance ทั้งคู่ไม่ว่าคุณจะปั่นจักรยานและหันไปวิ่ง หรือคุณจะวิ่งแล้วหันไปขี่จักรยานมันก็ยังช่วยพัฒนาหรือว่าช่วย maintain ช่วยคงความฟิตในเรื่องของระบบ endurance เอาไว้ได้ครับ และนี่คือข้อดีในข้อที่3ฮะเนื่องจากทั้งคู่เป็นกิจกรรมเชิง endurance ทั้งคู่ใช้ความทนทานใช้ระบบแอโรบิกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องทำงานอยู่ในช่วงโซน2โซน3ด้วยกันทั้ง2ชนิดกีฬานะครับผมดังนั้นถ้าหากคุณวิ่งและปั่นจักรยานเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมไม่ว่าคุณจะวิ่งเป็นหลักและปั่นจักรยานเสริมหรือคุณจะปั่นจักรยานเป็นหลักแล้วมาวิ่งเสริมมันจะช่วยให้คุณสามารถจัดตารางการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะฮะการที่เปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายหรือการซ้อมเนี่ยจริงๆศัพท์ทางด้าน coaching หรือวิทยาศาสตร์การกีฬาเรียกกลุ่มพวกนี้ว่า cross training ฮะคือ หันไปออกกำลังกายหันไปฝึกซ้อมด้วยกีฬาชนิดอื่นๆบ้างผลที่ได้ก็คือความเพลิดเพลิน การลดความเครียดในการฝึกซ้อมแม้แต่ในนักกีฬาระดับอาชีพเลยนะครับก็จะมีการจับ cross training สักเดือนละครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งแล้วแต่ช่วงของตารางการฝึกซ้อมนะฮะโดยที่ผู้ฝึกสอนก็จะจัดให้ลองไปนักปั่นลองไปวิ่งเสริมดูนะฮะนักวิ่งมาปั่นจักรยานเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ recovery ร่างกายโดยที่ความสามารถทางด้าน endurance มันไม่ได้ลดถอยลงไปมากเท่ากับการนอนอยู่เฉยๆซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นฮะก็จะฝากในช่วงท้ายว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเป็นใครครับผมถ้าคุณเป็นนักกีฬาที่มีความซีเรียสจริงจังกับผลของสมรรถนะสมรรถภาพของร่างกายเล่นกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งเพื่อความเป็นเลิศหรือนักปั่นเพื่อความเป็นเลิศหรือเป้าหมายทางด้านเชิงการกีฬาแนะนำว่าคุณควรจะปรึกษากับโค้ชหรือผู้ฝึกสอนหรือถ้าคุณเป็นการทำด้วยการ coaching ตัวเองนะฮะคุณก็ควรที่จะวางตารางการ cross training การมาชิมลางอีกหนึ่งชนิดกีฬาให้เหมาะสมกับคอร์สการปั่นของคุณเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ปั่นแล้วมาวิ่งหรือวิ่งแล้วไปปั่นถ้าหากว่าจัดตารางไม่ดีมันสามารถทำให้ตัวกีฬาหลักกิจกรรมหลักของคุณเนี่ยแป๊กเอาได้ง่ายๆเลยครับแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนชอบออกกำลังกายเน้นการมาวิ่งเพื่อสุขภาพเน้นการมาวิ่งเพื่อออกกำลังกายเน้นการมาปั่นจักรยานเพื่อนันทนาการเพื่อการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีคุณสามารถจัดสรรการวิ่งและการปั่นใน1สัปดาห์ให้คุณได้รับผลประโยชน์ที่ดีด้วยกันทั้ง2อย่างนะฮะ เอาง่ายๆผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับถ้าเกิดคุณขี่จักรยานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้เวลากับการขี่จักรยานค่อนข้างเยอะไอ้ที่เยอะเนี่ยฮะมันไม่ใช่เวลาในการขี่หรอกครับส่วนใหญ่เนี่ยกว่าที่เราจะเอาจักรยานไปในที่ที่ขี่กว่าจะเจอเพื่อนฝูงพี่น้องหรือแม้แต่จะปั่นคนเดียวก็ตามนะฮะแต่งองค์ทรงเครื่องก็เยอะเรื่องมากกว่าบางทีการแค่เอารองเท้าวิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆแล้วออกไปวิ่ง 30-45 นาทีในวันที่คุณมีเวลาน้อยมันสามารถช่วยสร้างทั้งความแข็งแรงและสามารถช่วยคงและรักษาความฟิตในเรื่องของแอโรบิกได้ดีขึ้น ในทางกลับกันนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นนักวิ่งที่ซีเรียสกับการวิ่งแล้วคุณหันมาปั่นจักรยานบ้างสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับคือความสบายความสนุกสนานเพราะว่าอย่าลืมว่าจักรยานเนี่ยมันมีความเป็นของเล่นอยู่ด้วยในตัวเองนะฮะแน่นอนครับว่ามันเป็นกีฬามันเป็นการออกกำลังกายแต่ว่าในสังคมของคนปั่นจักรยานเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ฮะจักรยานมันเหมือน เป็นของเล่นของคนที่โตแล้วฮะเรามาเติมเต็มความฝันในช่วงวัยเด็กที่เราไม่สามารถจะขี่จักรยานเที่ยวแบบนี้ได้และเราก็มาขี่จักรยานเที่ยวผ่อนคลายได้ออกไปเห็นสิ่งต่างๆในโลกกว้างมากขึ้นซึ่งก็ขอสรุปตรงนี้เลยฮะว่า3ข้อนี้เป็นเครื่องยืนยันฮะว่าถ้าเกิดคุณชอบออกกำลังกายด้วยการวิ่งและคุณสนใจอยากจะปั่นจักรยานมาเลยครับผมหาจักรยานยานคู่ใจสักลำหนึ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเองแล้วออกไปปั่นให้สนุกสนานแบ่งเวลามาปั่นจักรยานบ้างเปลี่ยนสีสันเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสชาติฮะแล้วถ้าคุณเป็นนักปั่นนะครับผมที่ไม่ว่าจะมีเวลาน้อยหรือว่าอยากจะหาช่วงเวลาที่ฝึกซ้อมพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆไม่ต้องยุ่งกับใครไม่ต้องง้อใครผ่อนคลายฮะวิ่งสบายๆนักปั่นที่หันมาวิ่งหลายๆคนประสบความสำเร็จดีนะฮะและสุดท้ายถ้าเกิดคุณจะต่อยอดไปที่ทวิกีฬาหรือไตรกีฬาอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเมื่อเอา2อย่างมารวมกันเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาปุ๊บมันก็มีเอกลักษณ์มีคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันซึ่งก็ต้องไปว่ากันในเรื่องดีเทลตรงนี้ฮะ สุดท้ายก็ฝากกันเอาไว้ฮะไม่ว่าจะวิ่งหรือไม่ว่าจะปั่นแล้วก็ตามนะครับทำทั้ง2อย่างให้มีความสุขทำทั้ง2อย่างให้เหมาะสมกับตัวเราเองวางเป้าหมายที่ใช่นะครับผมหาหนทางในการปั่นในการวิ่งที่ชอบแล้วเราจะสามารถอยู่กับมันได้ยาวนานยิ่งขึ้นถ้าหากว่าทำแล้วไม่ชอบไม่มีประโยชน์ฮะไปหากิจกรรมอื่นทำดีกว่าแต่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานหรือชอบออกกำลังกายน่าจะเป็นคนที่สนใจการวิ่งดังนั้นฮะถ้าคิดว่าเนื้อหาสั้นๆง่ายๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ในช่องทาง YouTube Channel Cycling Hub Thailand เจอกันใหม่ทาง Podcast ของ Cycling Hub Thailand ครับผมวันนี้ก็ร่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมว่าทิ้งท้ายเหมือนกันทุกรอบเลยครับผมว่าปั่นจักรยานให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยไม่สิวันนี้ต้องบอกว่าวิ่งให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ